ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ จำนวน 4 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวานะครับ ที่ดินจะเข้าจากถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ถนนหลวงชนบท เข้าไป 500 เมตรนะครับ จะเป็นทางสาธารณะเข้าไปนะครับ ราคาขายยกแปลงนะครับ 950,000 บาท นะครับ จำนวน 4 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวานะครับ เป็นที่โคก มีต้นยางนาอยู่ประมาณสัก 5-6 ต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ พื้นที่ที่จะขายนะครับ เข้าด้านขวามือนี่นะครับ ตรงทางลูกรังตรงเนี้ย นะครับ ถ้าตรงไปด้านหน้านี้ออกไป ถนนเส้น 33 สุวรรณศรนะครับ จากตรงนี้ออกไปเพียงแค่ 6 กิโลเท่านั้น แล้วจากตรงนี้ออกไปสถานีรถไฟดงบังนะครับ เพียงแค่ 4 กิโลครึ่งนะครับ จากตรงนี้ออกไปนะครับ ถ้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปด้านหลังของบัตรเนี่ยนะครับ ถ้าไปด้านหลังนี้จะไปที่ นิคม 304 นะครับ จากตรงนี้ออกไปนิคม 304 ก็ 17 กิโลเท่านั้น นะครับ ออกไปนิคม 304 17 กิโลนะครับ ถ้าไปด้านหน้าเนี่ย นะครับ ออกไป สถานีรถไฟดงบังนะครับ ก็เพียงแค่ 4 กิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ เราจะเข้าจาก ถนนลาดยางเข้าไปนะครับ ขี่ตาม ทางสาธารณะนี่เลยนะครับ 500 เมตรนะครับ ตีระยะทางโดยรวมนะครับ ประมาณไม่ถึง 500 เมตรนะครับ ประมาณ 400 เมตรนะครับ ประมาณ 400 เมตร ด้านในนะครับเข้าไป นี่เลยนะครับ ตามทางสาธารณะแบบนี้นะครับ เข้ามา 400 ประมาณ 400 เมตร นะครับ 400 เมตรนิดๆอะไรเงี้ยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านดงบังนะครับตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี นี่นะครับ ถ้าเข้าไปด้านนี้จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าทาง เราจะเข้าไปด้านนี้นะครับ ทางสาธารณะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ทางสาธารณะนี้นะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ ยาวไปจนถึงมุมท้ายแปลงนะครับมุมด้านทิศเหนือแปลงนะครับ นี่เลยจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ สภาพทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณท่านใดนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจ ที่ดินจำนวน4ไร่นะครับ4ไร่1งาน71ตารางวาก็เข้ามาชมได้นะครับ ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ทางนี้กันไว้นะครับ4เมตรนะครับ ค่อนข้างจะกว้างอยู่ทีเดียวนะครับ นี่นะครับ บัตรก็มา ถึงมุมตรงนี้นะครับ นะครับนี่เลยนะครับ ทางสาธารณะจะเป็นแบบนี้ ที่ที่ต้องการจะขายคือเป็นที่ป่าด้านหน้าเลยนะครับ ติดกับสวนยางพารานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ทางตรงนี้นะครับ ไม่เป็นทางสาธารณะนะครับ แต่ว่าเป็นภาวะจำยอมนะครับ ของพี่ของน้องกันนะครับ เพราะว่าแปลงที่โล่งๆเนี่ย เป็นของคุณป้านะครับ แปลงที่จะขายก็เป็นของหลานนะครับ ที่อยู่ด้านในที่มองเห็นเนี่ยนะครับ เข้ามาตีระยะทางโดยรวมนะครับ ก็ประมาณสัก 400 กว่าเมตรนะครับ นี่เลยนะครับ นี่บัตรมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปชมด้านล่างนะครับ จะพาเข้าไปชมพื้นที่นะครับ ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ บัตรขี่รถเข้ามาจากทางตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกไปตรงมุมเนี้ยนะครับ ออกไปถนนลาดยางก็ประมาณ 400 เมตรนะครับ ประมาณ 400 เมตร ทางรถวิ่งก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ของคุณป้านะครับ ไม่ได้ขายนะครับ แปลงนี้ไม่ได้ขายที่ก็จะเป็นที่พื้นเดียวกันนะครับ แปลงที่จะขายคือแปลงนี้เลยนะครับ แปลงเนี้ยนะครับ เป็นป่าอยู่ลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็ทางเนี่ยนะครับ ก็จะตัดทะลุออกไปนู่นนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นทางนะครับ ต้องเอาแมคโครมารื้อนะครับ ด้านข้างของเรานะครับ เป็นสวนยางพารานะครับ สวนยางพาราของเพื่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ แปลงที่จะขายคือแปลงนี้เลยนะครับจำนวน 4 ไร่นะครับจำนวน 4 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวานะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงจำลองนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ขออนุญาตวางนะครับ นี่แหละครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลย สีส้มๆเนี้ยนะครับ เป็นทางสาธารณะนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นทางรอบแปลงที่ไถแล้วนะครับ แปลงนี้แปลงที่ไถนะครับ ทางสาธารณะจะมีอยู่ด้านข้างริมแปลงเนี่ยนะครับ เข้าออกได้สองทางนะครับ เข้าด้านนี้ก็ได้เข้า ถ้าเราตัดตรงจากถนนลาดยางเนี่ยนะครับ วิ่งตรงมาเลยนะครับ ตีระยะจากถนนลาดยางเนี่ย มาสุดทางลูกรังนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าดินเดิมมา ตีระยะจากถนนลาดยางมาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ 400 เมตรนะครับ รูปแปลงก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ 4 ไร่ 1 งาน 71 ตารางวานะครับ นี่เลยนะครับ ทางตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำทะลุไปได้นะครับ เพราะว่าด้านฝั่งนี้ก็เป็นทางสาธารณะแต่ในโฉนดเรานะครับ มันไม่ได้เป็นระบุทางสาธารณะนะครับ เพราะว่าเหมือนเข้ามาแล้วก็ทางสาธารณะจะมาเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาแบบนี้ แต่ตรงเนี้ยเป็นทำเป็นภาวะจำยอมนะครับ ถ้ามีการรางวัดก็สามารถออกเป็นทางสาธารณะได้เลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางที่เที่ยวใช้กันแต่ดั้งแต่เดิมนะครับเนี่ย นี่นะครับ จำนวน4ไร่1งาน71ตารางวา นะครับ ขายยกแปลงนะครับ 950,000 บาทนะครับราคานี้ มาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับเจ้าของก็อยู่ไม่ไกลที่ดินเท่าไหร่นักนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาชมที่ดินต่อเลยนะครับ นี่นะครับคือแปลงนี้เลย ในแปลงนะครับจะมีต้นยางใหญ่นะครับจะมีต้นยางนาอยู่ประมาณสัก 5-6 ต้นนะครับ นี่เลยนะครับ พื้นที่โล่งๆนี้เป็นของป้านะครับแล้วพื้นที่จะขายก็ ระดับ พื้นนะครับก็ระดับเดียวกันนะครับนี่เลยระดับ เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นป่านะครับ เป็นป่าที่ยังไม่ได้ มีการ เอาแมคโครมารื้อนะครับ มีเสาเขตแดนเรียบร้อยนะครับ ที่มองเห็นด้านหน้านั้นนะครับเป็นต้นยางที่อยู่ในที่ของเรานะครับที่ต้องการจะขายนั้นนะครับ จำนวน4ไร่1งาน71ตารางวานะครับ ขายยกแปลง 950,000 บาท นะครับยกแปลงเลยทีเดียวนะครับ ราคานี้ต่อกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับ นี่นะครับจะเป็นป่าลักษณะนี้ นะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอน นะครับต้องการขายด่วน ที่มองเห็นตรงนี้นะครับนี่ก็อยู่ในที่ที่ต้องการจะขายนะครับหลักเขตก็จะตัดตรงตามทิวนี้เลย นะครับตามทิวเนี้ยนะครับ ฝั่งเตียนๆนี่คือของคุณป้านะครับเนี่ยเพราะว่ามีการสอบเขตเรียบร้อย นะครับตั้งแต่ ทิวตรงเนี้ยนะครับแล้วไปด้านนี้คือ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับแล้วก็ตรงนี้เลย ที่เป็นสวนมันเนี่ยนะครับตรงสวนมันที่ติดกันเนี่ย นะครับแล้วก็จะ ตัดตรงตามทิวที่ไถเนี่ยนะครับไปหาหน้ารถบัตรนั่นนะฮะตรงนั้นจะมี เสาปูนอยู่นะครับเสาโฉนดอยู่นะครับที่มองเห็น ตรงนั้นจะมีเสาคู่นะครับตรงปลายนิ้วบัตรพอดีเลยนะครับนะ จะมีเสาคู่อยู่นะครับก็ตัดตรงตามทิวที่ไถเนี่ย นะครับฝั่งนี้ก็เป็น ที่นะครับที่จะขายนะครับก็จำนวน4ไร่1งาน71ตารางวานะครับยกแปลง 950,000 บาท นะครับราคานี้ยังลดหย่อนได้กับเจ้าของโดยตรง นะครับก็สนใจเข้ามาชมได้นะครับเป็นที่โคก ที่มองเห็นนะครับปลายเนี่ยเราก็เอาไว้ได้นะครับเนี่ยเป็นต้นยางนานะครับ หลายต้นเลยนะครับ แล้วก็นู่น นะครับ ที่มองเห็นปลายนะครับ เราเอาแมคโครมารื้อแค่พวกนี้ออกนะครับ แล้วก็ ต้นยางนานี้ก็เก็บไว้ได้นะครับ ต้นยางนาใหญ่นะครับ ที่มองเห็นปลายนู่นก็ใช่นะครับ ที่มองเห็นนะครับ มีหลายต้น นะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก6ต้นนะครับ เราก็เก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ ออกไปจากมุมแปลงด้านทิศตะวันตกนะครับ ออกไป ด้านนี้ประมาณสัก100กว่าเมตรนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านติด เป็นเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับ ติดกันด้านนั้นนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อ 098 นะครับ 007 5266 098 007 นะครับ 5266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพา พี่ๆเพื่อนๆนะครับ คุณทุกท่านมาชมพื้นที่จริง แล้วก็ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ หรือว่า ราคานี้ซื้อเก็บไว้ เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้นะครับ นี่นะครับมีมองเห็นยอดเนี่ยนะครับ อยู่ในที่ของเราทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นู่นนะครับที่มองเห็นนะครับ ต้นยางนานะครับ หลายต้นนะครับ ที่มองเห็น นะครับ คุณท่านใดที่ต้องการ ทำโคกหนองนาหรือสวนป่า ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไอ้ที่รกๆนี้แล้วก็แมคโครมารื้อออกนะครับ แล้วก็เอาต้นใหญ่ๆไว้ นะครับ ต่อไฟมาประมาณ200 เมตร นะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศรนะครับ เส้น33เพียงแค่6กิโลเท่านั้นนะครับ ออกไปสถานีรถไฟดงบัง4กิโลครึ่งนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มาชมที่ดินแปลงนี้ ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมานะครับ133กิโลนะครับ เป็นที่ป่าอย่างนี้เลยนะครับ ชลบุรี123กิโลนะครับ ชลบุรีนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรี123กิโลเท่านั้นนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ มาจากฉะเชิงเทรานะครับ ก็85กิโลนะครับ ฉะเชิงเทรา85กิโล จากตรงนี้ไปตลาดโรงเกลือนะครับ ตลาดโรงเกลืออรัญสระแก้ว นะครับ จากที่ดินตรงนี้ออกไปก็128กิโลนะครับ จากตรงนี้ไป ห้างโรบินสันปราจีนบุรีนะครับ ในตัวเมืองเลยนะครับ ในตัวเมืองปราจีน โลตัสบิ๊กซีบขสนะครับ แล้วก็ศูนย์ราชการต่างๆนะครับ อยู่ในตัวเมืองปราจีนบุรีจากตรงนี้ออกไปก็33กิโลเท่านั้น นะครับ แล้วจากตรงนี้ไปนิคม304นะครับ นิคมอุตสาหกรรม ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ที่อยู่ในภาคตะวันออกนะครับ จากตรงนี้ไปเพียงแค่17กิโลเท่านั้นนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ มาชมพื้นที่จริงก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ นี่นะครับ ทางเส้นนี้ ก็ทะลุออกไป ถนนลาดยางได้เช่นกันนะครับอันนี้ ทางเส้นอยู่ปลายนิ้วโป้งบัตรเนี่ยนะครับ ปลายนิ้วโป้งนี้นะครับ ตรงที่บัตรจอดรถก็คืออยู่ฝั่งปลายนิ้วโป้งอีกด้านหนึ่งนะครับด้านขวาด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ด้านขวามือ นะครับอันนี้คือถนนเส้นตรงปลายนิ้วโป้งนี่คือถนนเส้นนี้ นะครับก็เข้าออกได้สองทางนะครับถ้าเราจะเข้าออกก็เข้าออกได้สองทางนะครับ ก็ต้องมา รีโนเวทนิดนึงนะครับแต่ฝั่งนู้นเราก็สามารถเข้าออกได้เลยนะครับ ฝั่งที่บัตรจอดรถนะครับนู่นเลย นะครับฝั่งนั้นรถวิ่งเข้าได้สบายนะครับ แล้วมุมแปลงของเราด้านนี้ก็นี่เลยนะครับ ตัดมานี่เลย นี่นะครับจะมีต้นยางนาเนี่ยนะครับ ก็หลายต้นอยู่นะครับด้านนี้นะครับมีต้นยางนาหลายต้น เป็นที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับติดกับนานะครับ นานี้ก็เป็นนาของเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับในแปลงก็จะเป็นที่ดินเสมอลักษณะนี้ นะครับ เป็นที่ดินเสมอลักษณะนี้เลยนะครับอันนี้ก็ ทางเจ้าของก็เอายูคามาปลูกทิ้งไว้นะครับ ด้านท้ายแปลงเนี่ยนะครับปลูกไว้อยู่ประมาณสัก เนื้อที่สัก1 งานนะครับประมาณนั้น นี่นะครับมีต้นยางนาใหญ่นะครับหลายต้น นะครับที่มองเห็นปลายเนี่ยนะครับก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับ ตรงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับอันนี้คือเราอยู่กลาง เหมือนอยู่กลางหมู่บ้านนะครับกลางหมู่บ้านแต่ว่าที่มองไปด้านทิศตะวันออกตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ที่มองเห็นฟันไฟนะครับเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับที่มองเห็นนะก็ เป็นเพื่อนบ้านนะครับอันนี้เหมือนเราอยู่ นี่นะครับก็เป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย นะครับ นี่นะครับที่เป็นต้นยางเนี่ยนะครับ ต้นยางนาใหญ่นะครับเนี่ยอันนี้เราเก็บไว้ได้นะครับถ้าสนใจ นะครับ หลักเขตก็มาถึงมุมตรงนี้นะครับเป็นทาง อันนี้เป็นทางที่ใช้เทียวกันเองนะครับเป็นทาง ที่ใช้เทียวกันเองแล้วก็กันไว้ ไม่สามารถที่จะปิดได้นะครับเป็นทาง ใช้ร่วมกันนะครับ แล้วจากตรงนี้ก็ออกไป หาเพื่อนบ้านได้นะครับ เข้าออกได้ทะลุได้หลายทางนะครับ แล้วด้านนี้ก็ มีเพื่อนบ้านนะครับ จากตรงเนี้ยนะครับ ตรงที่บัตรยืนเนี่ย ตอนนี้บัตรยืนอยู่ประมาณ ปลายนิ้วบัตรเนี่ยนะครับ ตรงริมที่ นะครับ ริมที่อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับ ไปชนทิวไผ่ติดกับสวนยางเพื่อนเลยนะครับ คือแปลงเนี่ยนะครับรกๆเนี่ยทั้งหมดเลย นะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับ ชมรายละเอียดต่างๆ ก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อ 0980075266 0980075266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาพี่ๆเพื่อนๆคุณๆทุกท่านนะครับ มาชมพื้นที่จริง ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ